สวัสดีครับวันนี้เจ๊กจะมาทำปลาดุกย่างพร้อมบอกสูตรหมักปลารสเด็ดวิธีทำง่ายๆไปเริ่มทำกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกเจ๊กจะล้างเมือกล้างคาวปลาก่อนนะครับวันนี้จะใช้ปลาดุกสามตัวน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัม ใส่เกลือลงไปประมาณสองช้อนโต๊ะครับ ต่อไปก็ใส่แป้งมันลงไปประมาณ สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะครับช้อนโต๊ะพูนๆได้เลยนะครับแป้งมันตัวนี้จะช่วยขับเมือกได้ดีมาก ใช้มือขัดคลุกเคล้าได้เลยครับ อืม นี่ครับแป้งมันกับเกลือล้างปลาได้ดีมากๆ สำหรับปลาแจ็คก็ให้แม่ค้าผ่าท้องควักไส้เรียบร้อยแล้วนะครับ พอเราคลุกเคล้าลูดเมือกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เราหมักทิ้งไว้แบบนี้เป็นเวลาครึ่งชั่วโมงครับ ครบครึ่งชั่วโมงก็ให้เราล้างด้วยน้ำเปล่าหลายๆรอบครับ ปลาก็ล้างสะอาดดีแล้วนะครับไม่เหลือเมือกลื่นๆแล้ว นี่ครับ ก็ให้เรานำปลามาบั้งนะครับไม่ต้องลึกมาก แค่นี้พอ นี่นะครับ บั้งทั้งสองด้าน พอบั้งปลาเสร็จก็มาเตรียมโขลกเครื่องหมักกันครับให้เราเตรียมครกมา ใส่ตะไคร้ซอยลงไปหนึ่งต้น ตามด้วยพริกไทยสองช้อนชา กระเทียมไทยหนึ่งช้อนโต๊ะ รากผักชีซอยสามราก และสุดท้ายขมิ้นหนึ่งข้อ ทีนี้ก็โขลกให้ละเอียดเลยครับ ละเอียดแค่นี้ก็พอแล้วครับ นำเครื่องที่เราโขลกไว้ใส่ลงไปได้เลยครับ ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บครึ่งช้อนโต๊ะ เกลือป่นครึ่งช้อนชา ซอสปรุงรสฝาเขียวสองช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรมสองช้อนโต๊ะ ใช้มือขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ บีน้ำตาลให้ละลาย อืม กลิ่นหอมเครื่องสมุนไพรมากๆ คลุกเคล้าให้ทั่วๆตัวปลาเลยนะครับ พอเราคลุกเคล้าจนทั่วแล้วให้เราหมักทิ้งไว้แบบนี้เป็นเวลาครึ่งชั่วโมง ตอนนี้ก็หมักครบครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับให้เรานำไปปิ้งไปย่างหรือนำไปอบในเตาอบได้เลย สำหรับแจ็ควันนี้จะใช้เป็นการอบนะครับอันนี้แจ็คก็เตรียมตะแกรงเตาอบมาแล้ว วางปลาลงไปได้เลย ตอนนี้แจ็คก็ได้วอร์มเตาไว้แล้วนะครับใช้เตาอบไฟฟ้าอุณหภูมิอยู่ที่สองร้อยยี่สิบองศาไฟบนไฟล่างพัดลมหมุน ใส่ปลาเข้าไปได้เลยครับ ปิดฝา อบเป็นเวลาสี่สิบนาที ครบสี่สิบนาทีแล้วเปิดฝาได้เลย อืม <laughs> กลิ่นหอม ว้าว ไหนขอดูหน้าตาปลาหน่อย โห สวยนะครับ นี่ จะปิ้งจะย่างหรือจะอบง่ายๆแบบแจ็คก็ได้อันนี้ก็เหมือนการอบเลยนะครับใช้ไฟบนไฟล่าง ดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือเราไม่ต้องมาคอยพลิกปลากลับปลาครับ นี่หนังปลาจะสวยๆแบบนี้ เอาละครับไปใส่จานแล้วทานกันได้เลย พอพักไว้ให้พออุ่นๆก็เอาออกจากตะแกรงได้เลยนะครับค่อยๆแงะ อาจจะมีติดบ้าง อืมก็ไม่อุ่นเท่าไหร่นะเนี่ย <laughs> โอเค นี่ เหมือนอุ้มปลาเลย เอาไปใส่จานไว้ครับ โอเค อาจจะมีหนังหลุดบ้างนะครับ นี่ ด้านนี้ เยิ้มๆเลย อ่ะกลิ่นหอม นี่นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วปลาดุกย่างของเรา หน้าตาสีสันน่าทานมากๆนี่ตัวใหญ่ๆได้เป็นมื้อเย็นเลยนะครับ กลิ่นดีมากๆเลยมาชิมกันได้เลยครับ อืม โห ดูเนื้อนะครับ ไป หืม อร่อยรสชาติดีมากเลยครับกลิ่นหอม อืม นี่ครับทั้งเนื้อทั้งหนังไป หอมกลิ่นสมุนไพรมากๆเลยนะครับรสชาติก็อร่อยสีก็สวยทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับสูตรนี้ทำง่ายๆวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ